ซุ้มนี้มันบ่เคยเจอ กลางอาทิตย์
น้ำไหลแล้ว
อัดท้ายนี่ได้การก็เดียว การแล้ว เดี๋ยวจอมาอัพอีกสักวัน ท้าย
บรรยากาศตอนเย็นที่ยโสธรค่ะ
เอาละเบ็ด
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย
ใครจะจับ ใครจะจับ
ปลา เห็นบ่น่ะ ปลา เคยเห็นปลาบ่
ปลา ปลา
เอาไว้ฟ้าหัว
นี่ ใหญ่มาก
ปลา จับกันน่ะ จับพวกนั้นน่ะ จับเป็นอยู่บ่
ปลา ปลา อาเปอร์เห็นปลาไหมนี่
เขาเบิ่งปลาเพิ่นนี่
นี่ เห็นไหมนี่ นี่ปลาตัวใหญ่เลย
นุ่ม
ปลาปลา
เบ็ดเอาละเบ็ด
โอ้ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย
ใครจะจับใครจะจับ
ปลา เห็นบ่น่ะ ปลา เคยเห็นปลาบ่
ปลาปลา
เอาไว้ฟ้าหัว
นี่ใหญ่มาก
ปลา จับกันน่ะ
ปลา
แอบพวกกันน่ะจับเป็นอยู่บ่
ปลาปลา อาเปอร์เห็นปลาไหมนี่
เขาเบิ่งป่าเพื่อนอีก
นี่ เห็นไหมนี่ นี่ปลาตัวใหญ่เลย
นุ่ม
ปลาปลา อาเปอร์
พูด พูดไหม
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
นี่มาดู
ห้ามงอแง
อยากลงอ่ะบ่ได้ลง
อา อาเปอร์ อาเปอร์ ไปดูปลาเผากันเถอะ ไปดูปลาเผากันเถอะ ไอโต นี่กินปลาเผากันเถอะ นี่ปลาเผา ใครเติมส้มตำ นี่นี่นี่
จะมาเหยียบหนูนะ
น่ากินจังเลย
เฮ้ย มาบูดแท้ ไหว
น่ากินจังเลย
เอาน้ำตั้งแต่เนี่ย
มาจับบ่
เงาเงาพยพรขึ้นมาวะเนี่ย
ปลาเผา
ไหลใส่อยู่ หอยคั้น
มันเหนื่อยแค่ไหน แดดตลอด ลินซ้ำลินน้ำ
ปอมันอยากเล่นน้ำ
เขาก็มาเห็นเล่นน้ำกันวะ
อ่ะอย่าเพิ่งเอาใส่เด้อจับวะ เอาเลยลงเลย โทรศัพท์ห่อนแบตดับ
ไปกะเพราบักลายหนึงพี่ ไปเด็ดไปเลยนี่
ค้นเลยดิเมื่อกี้ ปอมาดูดิ มาดู ดูนี่ น่ากินมากเลยค่ะ เยอะอ่ะ โอ้ย กินซะเกินได้ดอกอ้ายพากินอะไรก็กินเลย
นี่จำที่ทอดใส่นี่ บ่ ไหนฮะ เบิ่งไงบ่กิน กินบ่เป็น
บอก
ผมบ่งอบ่
หนัวโอ้สุดยอด
สวัสดี
ต้มเป็ดปะได
แซ่บบ่พ่อเอ็ม
ไทยอ่างไทยอ่าง ไทยอ่างพญาตูเลย
ถ่ายอยู่นี่เด้ ถ่ายวิดีโออยู่
เป็นตัวปะไดเนาะ
เห็นอยู่กินเลยเด้อ
ทรงตัวใหญ่ดิในรูปอะ
เออพากันกินเลย ถ่าย